ดีแล้ว คุณยาย คุณยายอาบน้ำเสร็จแล้วเว้ยคุณยาย โอ้ มื้อนี้คุณยายสินอนแต่เว็นแล้วเด้อ มื้อนี้มีลูกมาอยู่นั่งเป็นหมู่ เอาถ่ายคลิปวิดีโอโชว์กันซะหน่อยเนาะค่ะ คุณยายเนาะ โชว์คุณยายกินกล้วยแล้วค่ะ คุณยายนั่งกินกล้วยเฉยเลย อุ้ย น้ำแล้วสิเหี่ยได้คุณนายอุไร เอาน้ำออกก่อน คุณเอาตรงเอามาใกล้ๆ เราเนี่ย
กินก่อนจะพอนอน กินกล้วยก่อน
<laughs> ลูกกินกล้วยก่อนก็ได้ เดี๋ยวคุณยายจึงนอน
กล้วยก่อนนะ กินกล้วยก่อนเด้อ
กินให้หมดก่อน แซ่บได้ เป็นอาหารได้ อาหารเสริมได้เลย เรียกว่าเราอาบน้ำมาใหม่ๆ จ้ะ แล้วก็เลยสินอนเล่นเบิ่ง นอนนำกินกล้วยนำก็เป็นคือกันได้ คุณยายเฮา
ก่อนก็บ่ได้ ลูกกินก่อนแม่ยังแม่ กล้วยน่ะ
เอานอนกินกล้วยก็ได้ บ่เป็นหยัง
โอ้ย จะให้กินน้ำไม่ได้
โอ้ กินมาตั้งแต่แล้วเนาะ ให้เรากินก่อนเลยเนาะ เอาโตมายืนนั่งอยู่นี่ติล่ะ โตมานั่งนี่ มาจับนี่ให้เฮาติล่ะ
กล้วยนี่เอา
เฮาสิไปเอาเราลูก อันนี้กินกล้วยดี
ๆ พอแล้วบ่ อันนี้กล้วย นี่กล้วย นี่อ่ะกล้วย
ป้องไว้ก่อน เดี๋ยวสิบอกให้เราลูกดอก ป้องไว้ก่อน โตมานั่งอยู่นี่ แล้วก็โตก็ถือจังซี่ให้เนี่ย เออ นั่น นั่น เอาถือ
มันยังน้อยๆ
เดี๋ยวเห็นเรานั่น เออ เดี๋ยวให้เรากินกล้วย ถือจังซั่น ถืออย่าบังได้ บังมือ บ่บังนี่บ่เห็นได้ บ่ได้จับมือนี่ จับมือเดียวก็ได้ดอก นี่จับจังซี่ จับจังซี่ นี่ เออ จับจังซั่นก็ได้ เออ จับจังซั่น เห็นบ่ กินให้หมดแล้วบ่ยาย ไหนกล้วยนะคะ
มันได้น้ำมือเราจับอยู่นี่
ไหน
เอากินน้ำ
กล้วย เบิ่งเขาสิหาพาลูกกินกล้วยก่อน
นั่น สำลักแล้ว พอละมั้งใส่ พอเขาทิ้งไป
กินหมดสองหน่วยแล้วแหละเนาะ
สะถ้วยหนึ่งน้ำตาลได้หน่วยที่สองนี่ เอากินน้ำ ให้กินน้ำก่อนไปยังสิลองคอ
อ่ะลูกกินน้ำ
กินน้ำก่อนแม่
อ่ะลูกกินน้ำ โอ้ย
กินน้ำรองคอ
บ่ลูกเองน่ะ โอ้ย ลูกเองก็ลูก
อ้าว กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
อ่ะลูกก่อน
กินน้ำก่อนแล้วค่อยนอน
นี่เด้ แม่สิกินน้ำ อ่ะ แม่กินน้ำเด้อ กินน้ำก่อน เออ กินน้ำไปสาม
มีแฮงแล้วบัดนี้ เออ
เออ ถือ
เอานอน แต่อย่าเซ็ง แต่อย่าเซ็งมือเลย เจ็บแขน
อ้าว นอนลงคุณยาย นอนลง ลงโต๊ะลง เขาสิจับไว้ เออ
หมอนลงต่ำพุ้นบ่ยาย ยับออกไปอีก
เดี๋ยว
เออ ยับไปอีก เออ
เออ แล้วก็พลิกเอาเองตัวแล้วก็แข็งแรงเนาะ แล้วก็ได้ขึ้นมาแข็งแรง
เสร็จน้ำคาปากไหลน้ำปากนี่นั่นน้ำ
อายุ 93 นะคะ จะครบ 92 ครบแล้ว 93 แล้วค่ะคุณยาย
2-3 เดือนแล้ว มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยาแล้ว 3 เดือน 4 เดือนแล้ว
คุณยายชื่อยังไงเกาะ
เดือนที่ 4
คุณยายชื่ออะไรคะคุณยาย คุณยายชื่อยายมณี
ตอบคุณหมอสิคะ ตอบคุณหมอสิ คุณหมอถาม ต้องตอบคุณหมอ
คุณยายเป็นเพื่อนคุณยายจ้า วันนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณยายมาจากขายหวย คุณยาย ให้พากินข้าว ให้พาเล่น ให้พาเว้า
โอ้
โอ้ตาย
โทรศัพท์
โอ้ย สาจะกินแล้วเราเอ้ย เราเอ้ย
อยาก
โอ้โห ตกไปยังไง
ตาย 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 เขาเอากัน มันไปอยู่กัน เขาก็มันขนาดนี้ เขาถอดกล้วยนะครับ โต๊ะลง โอ้ย
ประสาท
เอาพ่อ เอาวะ อย่าเอาอยู่ด้วย ถอดเมื่อย โอ้ย บ่เมื่อยสื่อ
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> เอาคลิปยาวๆ ก็ได้ เดี๋ยวคุณยายนอนเล่นเด้อจ้า เดี๋ยวอาบน้ำแล้ว พาอาบน้ำไปกับป้าบ้านเกาะ <laughs> ก็เลยให้ เราก็อยากนอนเล่นแล้วว่าข่อยนั่งแต่นี่ ก็ฮู้อยู่แล้ว ฮู้โตอยู่
ดีอยู่โตแล้ว
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วคุณยาย กะซั่นขอหยุด
คลิป
คลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เอฟซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ